ยังไหวอยู่ไหมโยม ต้องไหวสิเนาะ นะแต่ละคืนที่จะนอนเนี่ยหลายคนก็มาตั้งคำถามเหมือนกันนะ นี่ฉันต้องทำแบบนี้กันไปอีกนานเท่าไหร่เนี่ย เท่าที่เป็นมานี่ก็จะแย่อยู่แล้วนะ แล้วต้องทำแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่นี่ มันก็ทำเรื่องซ้ำๆเดิมๆเลยโยมนะการงานกู้หนี้ยืมสิน ใช้หนี้ส่งดอก คนที่เราทุ่มเทให้เขาบางทีเขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่าของเรา บางทีลูกทุ่มเทกับเขาแต่เขาก็ไม่ได้เต็มที่กับเราคู่ชีวิต พ่อแม่พี่น้องลูกหลานโอ้โหมันอีลุงตุงนัง ยังไหวอยู่เนาะ ไหนไม่ต้องไปตั้งคำถามมันเยอะ ถ้าไปตั้งคำถามมันเยอะนะว่าไอ้โน่นเป็นยังไงไอ้นี่ทำไมต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้คือคนนะถ้ามันไปเยอะเกินไป มันก็จะทุกข์เยอะ เซนซิทีฟมากไปนะเรื่องเดียวกันนะเรื่องเดียวกันของคนสองคนแต่คนใดที่เซนซิทีฟมากกว่า เยอะมากกว่าคนนั้นก็จะทุกข์เยอะกว่า กลับมาดูลมหายใจเรารู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออก มันก็จะยากๆหน่อยขัดๆหน่อยช่วงแรกๆนะ แต่พอไปสักพักมันก็จะชิน ไหวไหม ไหวสิแหมผ่านอะไรมาตั้งเยอะแยะ จะมาตายเพราะเรื่องแค่นี้ นะอย่าไปอะไรกับมันนักหนาอย่าไปเยอะแยะอะไรกับมัน นะไหวไม่ไหวก็ต้องไหวแหละ เนาะผ่านมาตั้งเยอะแยะ จะมางอแงขี้แยโยเยอะไรร้องไห้ขี้มูกโป่งกับเรื่องแค่นี้ นะก็ต้องไหวแหละโยม นะ ถ้าไม่มีใครถามว่าไหวหรือไม่ไหวพระถามก็แล้วกัน นะยังไงอย่าอ่อนไหวอย่าอ่อนไหว แต่ให้อ่อนหวานนะอ่อนไหวอ่อนหวานอ่อนโยน นะถ้าไปอ่อนไหวมันก็เหมือนกับลมพัดมามันก็ ฟุ้งไปหมด นะให้อ่อนโยนไว้อ่อนโยนให้เหมือนกับต้นอ้อต้นไม้ นะเขาก็โอนเอ็นไปมาเวลาลมพัดมา